ป้าพี่น้องเฮ็ดครับ
เฮ็ดนะคะ จานละสามบาท
เฮ็ดรวมเนาะครับเนาะ
ห้าสิบจ้า
เฮ็ดรวมเฮ็ดก่อเฮ็ดไข่เฮ็ดกระแป้งพี่น้อง เฮ็ดละโงกอันนี้
ไม่น้องมัน
บรรยากาศตลาดแลงบ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง เฮ็ดรวมเฮ็ดกระแป้งเฮ็ดถ่านไผ่ครับ เฮ็ดตาโลครับพี่น้องตลาดแลงบ้านหนองสัง อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับตลาดชุมชนแต่ว่าของกินของขายมีหลายพี่น้องครับอาหารตามฤดูกาลครับ
เออหนึ่งก็มีชาวบ้านหนึ่งกับหนึ่งเฮ็ดอันนี้เลยนี่
บรรยากาศยามแลงครับวันนี้พามาเลาะเที่ยวตลาดชุมชนครับ บ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมพี่น้อง ตลาดขายอาหารตามฤดูกาลอาหารพื้นบ้าน ของชาวอำเภอนาแกอีกตลาดหนึ่งที่มีอาหารตามฤดูกาลขายหลายครับพี่น้องโดยเฉพาะเมนูเฮ็ดและก็พวกกบเขียดครับพี่น้องช่วงนี้แม่น ช่วงเฮ็ดออกช่วงสุดท้ายแล้วพี่น้องกสิมันยามกินเฮ็ดได้ครับของละซาบาทพี่น้อง เฮ็ดนะเฮ็ดแล้วก็มาขี้ข้วนครับร้านนี้พี่น้อง บรรยากาศอาหารธรรมชาติครับ ซุกพอดีกินเลยพี่น้องมาขี้ขวนนะ มีอยู่สามกล่องสุดท้ายครับพี่น้อง ข้าวสารมาเคียบครับร้านนี้พี่น้อง ป้าพนักเฮ็ดงามขนาดครับพี่น้องดอกบักใหญ่ครับ อันนี้เฮ็ดกอแดงครับพี่น้อง
จ้า อย่างนั้นพอดีนั้นไหนไทยบอกมา
เฮ็ดกอแดง เฮ็ดกอเฮ็ดไข่พี่น้อง <laughs> โอ้เป็นยังครับอันนี้เครียดน้อยเนาะ เครียดน้อยพี่น้องเครียดน้อยกบน้อยครับ มาขี้ข่วน เครื่องซ่อนครับพี่น้องเฮ็ดไข่ครับ รางวัลที่หนึ่งบ่ครับ <laughs> ครับ สมพักพี่น้อง มาวันนี้เฮ็ดป่าเฮ็ดดินที่ตลาดบ้านหนองสังลากนาครับพี่น้อง
เห็ดไข่ค่ะ
เฮ็ดไข่เฮ็ดตาโลพี่น้อง
เออ
<laughs> ครับ
แต่โลตะสวด
มกหนูพี่น้องซาบาทร้านนี้ครับ โอ้มันเกี่ยวพี่น้อง
จ้า
<laughs> เดี๋ยวเราไปหาดูบรรยากาศข้างในของตลาดพี่น้องเป็นตลาดที่ มีอาหารพื้นบ้านขายหลายครับพี่น้องโอ้เทานี่ เป็นยังครับอันนี้นะนี่ ลาบเทาเนาะโอ้นี่ลาบเทาพี่น้องกันนี่ ลาบเทาอันนี้แม่นเทาสดครับสิบบาท ลาบเทาพี่น้องไก่บ้านครับทางขวามือนะ ร้อยห้าสิบบาทต่อตัวครับไก่ครับ สวัสดียามแลงครับผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดแลงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับบรรยากาศครับ ปิ้งเนื้อหมูพี่น้องอันนี้ไม่ใช่บาทครับไม่ค้าขายนะ
บาท
โอ้มันสิบบาทเนาะเอาผมสองไม้ครับไม่ค้าจะแซ่บเนาะไม่ค้าเนาะ
อ่า
ปิ้งแบบร้อนๆเลยพี่น้อง
อ่า
มาละสิบบาท เอาสองไม้ด้วยครับ
อ่า
เอาครับเงินครับ เนื้อหมูครับ อันนี้ร้านขายยำครับพี่น้อง อันนี้ยำยังครับนี่
ยำเล็บมือนางค่ะ
อ๋อครับผมขายชุดจะบ้าครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเอาผมชุดหนึ่งครับ
เอาเด็ดๆเลยนะคะ
ครับผมนี่ครับพี่น้องร้านขายยำแซ่บที่ตลาดแลงบ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง มื้อแรกเจอกันบุญสู้เฮือมื้อแรงเด้อ
แมนค่ะ
<laughs> ช่วงนี้งานแข่งเรือที่บ้านหนองสังครับพี่น้อง
ใช่แล้ว
หากินยำตีนไก่ก่อนไปเที่ยวงานไปเบิ่งคอนเสิร์ตมื้อแรงครับพี่น้องเมาหน้าห้างมื้อแรงพี่น้อง
พี่เขาด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ เป็นตลาดชุมชนแต่ว่าของขายหลายพี่น้องตลาดนี้นะครับแล้วก็ผู้คนมาหาซื้อแนวกินกันหลายแห่งพี่น้อง เพิ่งขายอาหารบ่แพงครับพี่น้องขายสิบบาทสามบาทบางราคานะครับ น้ำยำพี่น้อง แซ่บสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย ชุดละห้าสิบบาทครับพี่น้องยำเล็บมือนางครับ เฮ็ดง่ายเนาะครับเนาะแป๊บเดียวแล้วเนาะ ยำเล็บมือนางครับพี่น้องชุดละห้าสิบบาทที่ตลาดแลงบ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ครับ ขอบคุณครับผม ครับ อืมพี่น้องครับบรรยากาศครับ มาวันนี้ครับไม่ได้แซ่บเลยอาหารนะครับ ปลาดุกแล้วก็มียอดปาล์มพี่น้องร้านนี้นะนี่ ยอดปาล์มพี่น้องกินได้เนาะอันนี้ก็ได้ สามบาทต่อถุงหนึ่งพี่น้อง ปลาบูครับปลาดุกครับ มะฮุ่งซุปแล้วก็มีพวกผักสดครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศยามแลงตลาดชุมชนบ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับผักเพิ่นขายกับละห้ากับละสิบบาทพี่น้องดอกกระเจียวกับผักคะครับ กล้วยหอมกล้วยซุปครับร้านนี้ครับพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศยามแลงพี่น้องอาหารของชาวบ้านหนองสังครับ ขนมหม้อแกงครับร้านนี้ครับพี่น้อง ทุกอย่างสิบบาทบ่ครับ เอาหม้อแกงให้ผมสามบาทนะครับ เอาแต่หม้อแกงเลยครับ นะครับเงินครับ ขนมหม้อแกงมันขายชุดละสิบบาทพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้อง นี่จะเป็นแม่ค้าขายอาหารพื้นบ้านพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลส้นจะลายครับพี่น้อง ไก่บ้านมัสลีต้มครับ เห็ดเหลืองพี่น้องร้านนี้นะหน่อไม้ต้มสิบบาท น้ำยานาง มะเขือข้าวคั่วพี่น้องร้านนี้ครับ หน่อไม้ถุงละสิบบาทครับโอ้เห็ดปวกยังมีขายอยู่พี่น้อง กล่องละห้าสิบบาทครับเห็ดปวกครับส่วนเห็ดรวมอันนี้แม่นกล่องละสามบาทพี่น้อง ครับ เห็ดปวกยังมีขายอยู่ครับที่ตลาดแลงอำเภอนาแกพี่น้อง ตลาดบ้านหนองสังครับหน่อไม้สามบาทพี่น้อง
วันกิ้วเลยได้ปวดทำไม
แม่ค้าเอาหน่อไม้ย่างกันนี่ครับ อ๋อเอาถุงหนึ่งครับ
มาแต่ป้ามาแต่ป้า
เอาถุงหนึ่ง ยี่สิบบาทครับพี่น้อง
ใหญ่ๆเลย
ได้หลายขนาดพี่น้องเลย ซื้อมาแกงกินมื้ออื่นครับพี่น้องแกงหน่อไม้นะ โอ้ข้าวหลามสิบบาทนี่ไหม เอามาครับสองบังครับ ซื้อสองบังอันนี้เงินนี่ เอาข้าวหลามด้วยครับแม่ค้าบังละสิบบาทสองบังเด้อ ขายที่กันได้พี่น้อง
จำอยู่อันนี้โอ้ซื้อเมื่อเมื่อไหร่เมื่อวานหมูเมื่อไหร่
ขอบคุณครับ ป้าพี่น้องส้มปลาน้อยไว้เนาะ ครับส้มปลาน้อยพี่น้องส้มผักก็มีครับ อาหารพื้นบ้านขายถูกๆพี่น้องตลาดนี้ครับพี่น้อง กบครับพี่น้องถุงละห้าสิบบาทได้หลายๆแม่นี่กบเลี้ยงนะ ไข่เข้าครับไข่ลูกพี่น้องร้านนี้ครับเจ้าเก่าขายที่ตลาดบ้านหนองสังพี่น้อง อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ หน่อไม้ครับยี่สิบบาท มะเพ็ดซุกพี่น้องครับ สวัสดีครับ โอ้ขายมะเพ็ดเนาะขายขายจะไหนครับมะเพ็ดซื้อซอยนี่
ตะกร้าละยี่สิบบาท
โอ้เอาทานหนึ่งครับเอาทานหนึ่งเอาตัวซุกครับ เอาเงินนี่ครับเอาตัวแดงตัวแดง เอาไปใส่แกงหน่อไม้มื้ออื่นนะไปกินนะบ่ครับ <laughs> ครับ แม่ค้าขายพริกครับที่ตลาดบ้านหนองสังพี่น้อง เผ็ดอยู่บ่ครับ เผ็ดเนาะ <laughs> บ่ซิมแล้วครับบ่ซิมอยู่เฮือนหมดเลยเนาะ
โอ้แต่ว่าแม่ค้าก็บอกเพิ่นแล้วแหละ
ครับ
มันสุกบ่เผ็ดดอกตามแนวอื่นนะสุกมันหวานเด้
<laughs> บ่ครับ ครับผม <laughs>
เอาม่วน
พี่น้องครับบรรยากาศครับ ผักสดครับพี่น้องเครื่องใส่แกงหน่อไม้ครับถั่วฝักยาวครับพี่น้อง โอ้ปลาดุกพี่น้อง เป็นกะละมังเลยครับปลาดุกนะ บรรยากาศอาหารพื้นบ้านของชาว บ้านหนองสังพี่น้องครับขายถูกๆพี่น้องห้าบาทสิบบาทสามบาทก็มีขายได้พี่น้อง จะเป็นผักสดหรือกับผักพื้นบ้านเครื่องใส่แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง มาเป็นแซ่บสุดที่บ้านหนองสังเนาะไหมครับเนาะ <laughs> บ่ได้ไปเสียบุญทรงเฮือบ่ครับ
ไปอยู่ค่ะเบิ่งมนแคนมาเลย
อ๋อมื้อแลงมนแคนมาเนาะมื้อแลงเนาะโอ้คักแล้วมื้อแลงพี่น้องเอ้ย มนแคนแก่นคูนครับงานบุญทรงเฮือที่บ้านหนองสังครับ มาถึงมื้อเพิ่นมีงานบุญทรงเฮือพี่น้องที่บ้านหนองสังครับ งานประจำปีของหมู่บ้านเพิ่นครับพี่น้อง กบนาผักสะแงงครับ ไก่บ้านครับตัวละร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง แกงคูนแล้วก็มีมะขามเปียกบ่แม่ค้าหน่อยหน่อย มะขามเปียกอู้เป็นยังครับอันนี้ เห็ดเพาะฝ้ายเนาะอันนี้ขาวขนาดเลยพี่น้องเห็ดเพาะฝ้ายนะ เห็ดเพาะฝ้ายแล้วก็มีมะบวบครับพี่น้อง หอยจูบร้านนี้ครับ หอยหน้าครับหอยหน้า เอาครับนี่คือบรรยากาศยามแลงตลาดที่บ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับพี่น้องเป็นตลาดชุมชนแต่บรรยากาศเนี่ยมีอาหารธรรมชาติให้เลือกกินหลากหลายเมนูเลยครับพี่น้องขายบ่แพงพี่น้องสามบาทสามสิบบาทครับพี่น้องต่อหัวเสือครับห้าสิบบาทครับ นี่คือบรรยากาศยามแลงครับตลาดบ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับเป็นตลาดชุมชนอยู่กลางหมู่บ้านหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่พี่น้องตอนบ่ายสามบ่ายสี่โมงแลงเป็นของขายดีเต็มตลาดเลยพี่น้องขายดีถึกๆห้าบาทสิบบาทผักสดยอดบรรยากาศตลาดอาหารพื้นบ้านที่น่ามาเที่ยวชมอีกตลาดหนึ่งที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ